สวัสดีค่ะทุกคนเนื่องจากว่ามีคอมเมนต์เข้ามาเยอะแยะเลยนะคะที่ถามเข้ามาว่าทํายังไงถึงขาวมีวิธีดูแลรักษาให้ผิวขาวยังไงนะคะโดยเฉพาะน้องๆค่ะที่กําลังแบบว่าเริ่มเข้าสู่วัยสาวก็จะสนใจในเรื่องของความสวยความงามมากนะคะก็จะมาถามว่าพี่คณะหนูอยากขาวทํายังไงดีคะบอกวิธีหน่อยคะ่ะโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะคะบลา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 เลยวันนี้นะคะคณะเนี่ยก็จะมาบอกถึงเคล็ดลับและวิธีการที่จะทําให้ผิวของเราเนี่ยขาวขึ้นมานะคะซึ่ง ซึ่งเป็นวิธีที่คณะเนี่ยใช้อยู่จริงๆค่ะใช้แล้วก็ได้ผลจริงๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีวิธีใดบ้างเอาล่ะถ้าใครเนี่ยอยากมีผิวขาวใสสุขภาพดีเนี่ยก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะคะริงและนี่ก็จะเป็นกระเป๋าวิเศษนะคะด้านในเนี้ยก็จะบรรจุไปด้วยแรไอเทมค่ะเคล็ดลับความขาวใสของคณะนะคะอยู่ในนี้ค่ะเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างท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 งปิง้ง ที่1เป็นการขัดผิวด้วยครีมมะขามพเยาวคือการขัดผิวนี่นะคะเป็นการผลัดเซลล์ผิวเก่าค่ะที่มันเสื่อมสภาพแล้วนะคะผลัดออกไปค่ะก็คือทิ้งไปเลยนะคะให้มันแบบว่าเผยผิวใหม่ค่ะที่สว่างกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นค่ะก็ําหรับ การขัดผิวนี่นะคะคณะก็จะขัดสัปดาห์ละ1-2ครั้งค่ะนี่นะนี่ก็จะเป็นครีมมะขามพะเยานะคะที่คณะใช้อยู่ฮิตมากๆเลยนะตัวนี้เนี่ยคือตัวนี้นะคะคณะเนี่ยก็ใช้มานานแล้วค่ะใช้แล้วแบบติดใจมาก,มากๆเลยนะคะใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายค่ะส่วนราคาอันนี้นะคะก็ถูกมากๆเลยนะคะตอนนันน้นคณะก็ซื้อมาเป็นโหลค่ะตกกระปุกละประมาณ20บกว่าบาทเท่านั้นเองค่ะกระปุกหนึ่งเนี่ยก็ใช้ได้นานด้วยนะคือใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าหน้าขาวขึ้นแล้วก็ใสขึ้นด้วยค่ะมาดูเคล็ดลับที่ สกันเลยค่ะปิงการทาครีมกันแดดสำหรับเคล็ดลับที่2ของคณะนะคะก็คือการทาครีมกันแดดก่อนออกจากบ้านทุกครั้งค่ะทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกาัา ะะสําหรับการเลือกครีมกันแดดนะคะคณาก็อยากจะให้เลือก SPF ที่มีค่าสูงสูงนะคะยิ่งเป็นแบบ50ขึ้นไปเนี่ยยิ่งดีมากเลยค่ะเพราะว่าจะมีเปอร์เซ็นต์ในการปกป้องผิวของเราเนี่ยสูงนะคะรวมทั้ง PA ด้วยค่ะ PA เนี่ยก็ควรจะเป็น PA บวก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 เอาบวกเยอะๆไปเลยนะคะและนี่ก็จะเป็นตัวอย่างครีมกันแดดผิวหน้าที่คณะเลือกใช้นะคะก็จะเป็น B O L E ตัวนี้เลยค่ะ SPF 50บวก PA บวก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 ,ก็อย่างที่รู้นะคะว่าแดดบ้าน เราเนี่ยมันแรงมากๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นต้องทาครีมกันแดดก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะคะจะได้ปกป้องผิวเราจากแสงแดดค่ะเพราะว่าถ้าไม่ทานเนี่ยนานๆไปเนี่ยผิวเราเนี่ยมันจะคล้ำเสียค่ะทําให้ผิวเนี่ยคล้ำหนักยิ่งกว่าเดิมอีกนะต่อมาเคล็ดลับที่3ามเอคณนเนี่ยเอาเสื้อมาทําไมนะเพราะเคล็ดลับที่3ของคณะนะคะก็คือการสวมเสื้อคลุมนะคะหรือว่าใส่เสื้อแขนยาวเนี่ยก่อนออกจากบ้านทุกครั้งค่ะคือมันก็ แดดได้ในระดับหนึ่งนะคะดีกว่าแบบใส่แบบเกาะอกหรือว่าเสื้อกล้ามใส่เดียวแบบนี้นะมันก็จะทําให้ผิวของเราเนี่ยคล้ำม,มากยิ่งขึ้นนะดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะคะให้สวมใส่เสื้อแขนยาวจะดีกว่าค่ะต่อามาเคล็ดลับที่4 ก็คือร่อมค่ะเป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งของคณะนะคะก็คือแบบไม่ว่าจะไปที่ไหนนะคะก็จะพกร่มไปด้วยค่ะทางนี้นะคะเออคือร่อมเนี่ยมันป้องกันแสงแดดได้ค่ะแบบบางทีมันร้อนอะถ้ามีร่มเนี่ยก็จะการได้ทั้งแดดแล้วก็ฝนเลยนะถ้าเป็นไปได้ก็พกไปด้วยก็ดีค่ะก็สามารถกางร่มเนี่ยไปเดินตลาดหรือว่าจะไปกินลมชมนกชมไม้ก็ได้ทั้งนั้นค่ะต่อมาวิธีที่ิ๊ง ก็คงรจะไม่รู้ใช่ไหมล่ะคะว่าการดื่มน้ำเนี่ยมีประโยชน์มากมายเลยนะคะโดยเฉพาะช่วยในเรื่องของผิวพรรณของเราค่ะถ้าใครดื่มน้ำมากเนี่ยผิวเนี่ยก็จะชุ่มชื่นนะคะแล้วก็เปล่งปลั่งเปล่งประกายมากขึ้นโอ้โหคือ <c oughs> มีผลวิจัยออกมานะคะว่าการที่เราเนี่ยดื่มน้ําสะอาดเยอะๆเนี่ยจะช่วยให้ผิวพรรณของเราเนี่ยดูอ่อนเยาว์ขึ้นค่ะแถมเปล่งประกายกระจ่างใสขึ้นอีกด้วยนะ <c oughs> ดังนั้นถ้าใครเนี่ยนะคะอยากมีผิวพรรณที่เด้งดึ๋งเด้งดึงเนี่ยจะต้องดื่มน้ํำ ะะวันละไม่ต่ำกว่า8แก้วค่ะต่อมาเคล็ดลับที่6การกินผักและผลไม้ทุกคนรู้ไหมคะว่าการกินผักผลไม้เป็นประจำเนี่ยจะทําให้ร่างกายของเราเนี่ยได้สารอาหารแล้วก็วิตามินค่ะส่งผลให้ผิวของเราเนี่ยนะคะเปล่งปลั่งมีน้ํามีนวลมากยิ่งขึ้นค่ะ<อ>จุนจ้ มะเขือเทศนี้คณาเนี่ยก็กินบ่อยมากๆเลยค่ะชอบสุดๆเลยนะคะถึงแม้ว่ารสชาติเนี่ยมันจะแบบไม่ถูกใจใครหลายๆคนนะคะแต่ว่ามันมีประโยชน์มากเลยค่ะซึ่งผลไม้ที่คณาเนี่ยอยากจะแนะนํานอกจากมะเขือเทศก็คือส้มมะนาวมรังแอปเปลิลมะละกอกล้วยหอมแล้วก็แตงโมค่ะถ้าใครนะคะชื่นชอบผลไม้แบบไหนเนี่ยก็เลือกกินตามใจชอบได้เลยค่ะต่อมาเคล็ดลับที่7 หรือว่าอาหารเสริมนั่นเองค่ะตอนนี้นะคะคณะเนี่ย กินวิตามินซีตัวนี้อยู่ค่ะคือวิตามินนี่นะคะมีหลากหลายยี่ห้อมากมากเลยนะคะก็แล้วแต่เราเนี่ยจะเลือกซื้อกันเลยค่ะนอกจากวิตามินซีแล้วนะคะก็ยังมีอาหารเสริมประเภทอื่นๆอีกนะคะแต่ว่าคณะเนี่ยก็ไม่ได้กินหลายอย่างนะก็จะกินแค่วิตามินซีตัวเดียวค่ะบางคนเนี่ยอาจจะเลือกกินที่เป็นแบบวิตามินอีหรือว่าจะเป็นแบบพิมโรดหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่จะเลือกเลยค่ะแต่การกินวิตามินซีเนี่ยนะคะไม่ใช่ว่าจะต้องกินแบบไปตลอดนะคะเขาจะมีระยะให้แบบ แบบเว้นค่ะอย่างเช่นกิน1เดือนพัก1เดือนหรือว่ากิน2เดือนพัก1เดือนอะไรประมาณนี้นะคะก่อนกินวิตามินเนี่ยหรือว่าอาหารเสริมเนี่ยจะต้องไปค้นหาข้อมูลดูก่อนนะคะจะได้ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายของเราค่ะเจ้าประโยชน์ของเจ้าวิตามินซีที่คดากินอยู่เนี่ยนะคะวิตามินซีเนี่ยจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยใสยขึ้นค่ะอาจจะไม่ได้ดูขาวนะคะแต่ว่ามันจะดูใสขึ้นค่ะและนอกจากนี้นะคะวิตามินซีเนี่ยยังแก้อาการเป็นหวัดได้ด้วยค่ะเคล็ดลับที่แปด การดื่มน้ำผักผลไม้เคล็ดลับนี้นะคะ จะคล้ายวิธีการที่เราเนี่ยกินผักผลไม้นะคะแต่ว่าบางคนเนี่ยเขาจะไม่ชอบกินผักหรือว่าผลไม้นะคะดังนั้นเนี่ยอีกหนึ่งทางเลือกก็คือกินน้ําผักผลไม้แทนค่ะส่วนวิธีการเลือกดื่มน้ําผักผลไม้ของคณะเนี่ยคณะเนี่ยก็จะเลือกซื้อที่มันเป็นน้ําผักผลไม้ร้อยเปอร์เซนต์เลยค่ะไม่เอาที่ผสมนะคะเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้คุณค่าทางโภชนาการมากเท่าไหร่ค่ะดังนั้นแนะนําให้ดื่มน้ําผักผลไม้ร้อยเปอร์เซนต์ค่ะหรือว่าเอาแบบที่แบบคั้นสดสดได้เลยยิ่งดีนะคะ ส่งนี้อยู่ช่วงหนึ่งนะคะที่คณะเนี่ยบ้ากินน้ำมะเขือเทศบ้างเลยค่ะแบบโอ้ยชอบกินมากๆเลยนะคะเออตอนนั้นก็รู้สึกว่าผิวเนี่ยดีขึ้นจริงๆนะคะแบบเปล่งปลังอะมีแต่คนทักค่ะว่าเฮ้ยทำอะไรมาดูแบบบลิ้งบ l i n ขึ้นนะอะไรประมาณนี้ค่ะต่อมาวิธีที่9 บาลาค่าเคล็ดลับผิวขาวใสแบบเร่งด่วนแบบกระทันหันนะคะก็ใช้นี่เลยค่ะเป็น b ีบีครีมนะคะคุณสมบัติของ b ีบีครีมเนี่ยนะคะก็คือขาวทันทีที่ทาค่ะแต่ว่าเมื่อล้างออกนะคะก็จะกลับกลายเป็นผิวเดิมค่ะอันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่แบบต้อง กานจะขาวแบบเร่งด่วนนะคะอย่างจะแบบจะไปออกงานอะไรแบบนี้นะคะ้าบีบีครีมเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจค่ะนี่นะคะตอนนี้คณะใช้ตัวนี้อยู่ค่ะของ Baby Ki ิสนะคะใช้ดีมากอันนี้ก็จะเป็นขวดเล็กค่ะแต่ข้อควรระวังของการทาบีบีครีมนะคะเราเนี่ยจะต้องเลือกสีให้ถูกกับผิวเราด้วยค่ะไม่งั้นเนี่ยทาไปนะคะมันจะดูลอยๆวอกวกเขียวๆค่ะดังนั้นเนี่ยจะต้องแบบเลือกสีที่มันเข้ากับผิวเราให้มากที่สุดนะคะและนอกจากนี้นะคะบีบีครีมเนี่ยต้องเลือกที่มันกันน้ำ ได้ด้วยนะคะเพราะว่าถ้าไม่กัดน้ําเนี่ยเผื่อเวลาฝนตกนะคะมันอาจจะแบบไหลเยิ้มก็ได้นะไม่ดีไม่ดีไม่ด,มดีเอาเป็นว่าเดี๋ยวคณะเนี่ยจะมาลองทาบีบ,บีครีมให้ดูเลยนะคะถึงความแตกต่างระหว่างตอนทากับไม่ทาค่ะเอาข้างนี้แล้วกันนะคะอันนี้ข้างนี้ก็จะทาบีบีครีมลงไปค่ะอ่าอันนี้เดี๋ยวจะให้ดูความแตกต่างนะคะ ริ้งเลยนี่ก็คือข้างที่ทาบีบีครีมลงไปค่ะจะเห็นได้ว่าโอ้โหขาวมากเลยนะขาวสุดๆอะอ่าเทียบกันระหว่างข้างที่ทากับไม่ได้ทานะคะเห็นรอเปล่าว่ามันแตกต่างกันมากเลยข้างเนี้ยคือขาวมากส่วนข้างนี้มันก็จะแบบเหลืองๆส่วนราคานะคะฮานะก็จาไม่ได้ค่ะน่าจะซื้อมาประมาณร้อยกว่าบาทหรือ200กว่าบาทเนี้ยแหละคะ่ะซื้อมานานแล้วค่ะยังใช้ไม่หมดเลยต่อมาเคล็ดลับสุดท้ายแล้วนะคะก็คือเคล็ดลับที่10บ ทอมทอมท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 อมไม่ไม่มีอะไรค่ะเคล็ดลับที่สิบ <tortured. S 1> นี้นะคะก็ไม่มีผลิตภัณฑ์ใดๆทั้งสิ้นค่ะแต่จะมาแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงแสงแดดนั่นเองค่ะก็คือแบบถ้าเรารู้ว่าแดดร้อนนะคะก็หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะคะเพราะแสงแดดนี่แหละค่ะเป็นตัวการสำคัญนะคะที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยซลิเสีย แต่ถ้าจำเป็นต้องออกแดดจริงๆนะคะก็ย้อนไปดูเคล็ดลับแรกๆนะคะที่คณะเนี่ยได้บอกไว้เลยค่ะอาก็จบไปแล้วนะคะสําหรับเคล็ดลับการดูแลผิวให้ขาวใสในแบบฉบับของคณะค่ะแต่ยังไม่หมดเพียงเท่าน,นี้นะคะเพราะในวันนี้คณะเนี่ยได้มีผลิตภัณฑ์ค่ะมาแนะนําซึ่งเหมาะกับสภาพอากาศของบ้านเราเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะฉนะ สบู่โมร็อกกันแบ็กโซฟซึ่งเป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะของผู้หญิงประเทศโมร็อกโกค่ะซึ่งเขาเนี่ยจะใช้อาบน้ําบำรุงผิวกันนะคะในหน้าร้อนแบบนี้ค่ะซึ่งคณะเห็นว่าเนี่ยมันเหมาะกับบ้านเราสุดๆเลยนะคะที่แบบอากาศค่อนข้างร้อนมากๆกนที่เป็นสิวที่หลังนะคะหรือว่าเกิดอาการเนี่ยไม่สบายตัวนะคะจะหมดปัญหาไปเลยค่ะด้วยสบู่ตัวนี้ค่ะก็เป็นตลับนะคะที่พกพาง่ายมากๆเลยค่ะด้านในนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อเจลค่ะเอาล่ะเดี๋ยวคณะเนี่ยก็จะมาเปิดให้ดูนะคะ นี่เรียบร้อยมากเลยนะคะโอ้โหแค่เปิดมานี่นะคะกลิ่นหอมมากๆก็เป็นกลิ่นยูคาลิปตัสนะคะนี่เขาบอกว่าเป็นกลิ่นดั้งเดิมกว่าร้อยปีแล้วะค,ะค่ะโอ้โหไม่น่าล่ะทำไมหอมมากเลย วิธีใช้เนี่ยน,นะคะก็จะใช้งานเหมือนสบู่ทั่วๆไปเลยค่ะแต่ว่าอันนี้นะคะไม่มีสารเคมีค่ะไม่ทําร้ายผิวแน่นอนและอนอกจากนี้นะคะก็ทํามาจากน้าํามันประกอบโอลิฟออยล์ร้อเเซนเลยค่ะผสมเนื้อมะกอกด้วยนะก็ใช้อาบน้ําข ผิวเบาๆนะคะเพียงเท่านี้ค่ะก็จะรู้สึกเย็นสบายสดชื่นขึ้นทันทีค่ะเพราะว่าผลิตภัณฑ์นี้นะคะเหมาะกับหน้าร้อนที่สุดเลยค่ะถ้าใครกําลังมองหาอยู่นะคะจัดไปเลยค่ะตัวนี้ค่ะรับรองนะคะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนเอาเป็นว่าถ้าใครในนะคะอยากใช้แล้วสดชื่นซาบซ่านผิวเด้งดึงเนี่ยก็ลองไปหาซื้อดูนะคะราคากระปุกละ200บาทเท่านั้นค่ะถ้าใครสนใจนะคะเดี๋ยวดูลิงก์ตามด้านล่างน,นี้เลยค่ะเดี๋ยวคณะขึ้นให้เลยนะคะ อย่าลืมไปซื้อมาใช้กันนะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะคณะเนี่ยคงจะต้องลาไปก่อนละคะ่ะคณะหวังว่าเคล็ดลับที่คณะได้บอกไปในวันนี้นะคะจะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนนะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดซับสไครต์ให้คณะด้วยค่ะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากคณะค่ะในวันนี้ต้องลาไปก่อนละคะ่ะบายบายจุๆ๊ๆ